ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ก็เจอกันเช่นเคยครับกับเรื่องราวเจาะบ่อบาดาลนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาทำการขุดเจาะอยู่ที่ลพบุรีนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับบ่อนี้ ก็พอดีเจอปัญหานะครับเรื่อง เจาะบ่อนะครับ ก็หัวเจาะนะครับติดอยู่ที่150 เมตรนะครับ ดึงขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ เรา ก็ดึงขึ้น 3-4 วันนะครับ ยังไม่สำเร็จเลยนะครับ ก็วันนี้หาวิธีใหม่นะครับ เราต้องล้างทำความสะอาดบ่อนะครับ ที่เห็นขาวๆนี่คือเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟม ล้างบ่อนะครับ แล้วก็ได้ล้างให้ไปถึงก้นบ่อเลยนะครับเผื่อ พวกเศษหินเศษอะไรนะครับ จะขึ้นมานะครับผม ก็จะได้ดึงหัวเจาะขึ้นได้ง่าย ๆ นะครับ นี่แหละครับคือปัญหาของช่างเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็มีปัญหาเยอะแยะนะครับ อันนี้คือปัญหาหนักเลยนะผมหัวติดครับ ติดไป150 เมตรนะครับ ถ้าเอาขึ้นไม่ได้นี่ก็ น่าจะขาดทุนหลายแสนนะครับ ก็คิดเฉลี่ยรวมกันแล้วนี่ตกไปประมาณ อย่างน้อยๆครับ280,000นะครับ ที่อุปกรณ์ที่อยู่ในบ่อนะครับ ถ้าเรากู้ขึ้นไม่ได้นะครับ เราต้องเสียเลยนะครับ เราต้องสละทิ้งไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ซีเรียสพอสมควรนะครับ เพราะว่า มันติดลึกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เราก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องกู้นะครับผม ก็นี่แหละครับคือปัญหาของบ่อใหญ่บ่อลึกนะครับ จะมีราคาค่อนข้างที่จะแพง เพราะว่าความเสี่ยงจะลึกจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ จะ เสี่ยงเยอะ ไม่เหมือนกับบ่อเล็กบ่อตื้นนะครับ ถ้าติดมานี่โหถ้าเอาขึ้นไม่ได้นี่ ตีไปเกือบ300,000แล้วครับ เราต้องทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันค่าแรงค่าอะไรที่เราทำไปนะครับ น่าจะร่วมยังไงก็ร่วมๆ400,000แล้วครับผม ขอภาวนาให้ทางเจ้าที่เจ้าทางนะครับทุกอย่างแล้วครับผม ก็ ขอให้ขึ้นให้ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยโหเจ็บตัว หนักเลยนะครับ ก็นี่แหละครับคือก็ยังไม่เคยได้ลงคลิปแบบนี้นะครับ ก็ แชร์ประสบการณ์ให้ทาง FC ทุกๆท่านได้ดูนะครับว่าความเสี่ยงของการเจาะบ่อต้นทุนของการเจาะบ่อนะมันเกิดขึ้นจาก เนื่องด้วยอะไรบ้างที่ราคามันค่อนข้างเรียบแพงบ่อใหญ่นะครับ ส่วนมากถ้าเป็น บ่อใหญ่นี้ช่างจะไม่ค่อยจะ กล้ารับสักเท่าไหร่นะเพราะว่าความเสี่ยงมันเยอะนะครับต้องเป็นเครื่องใหญ่ๆที่เจาะได้500-600 เมตรนะครับ ราคาก็เป็นหลักล้านแล้วครับผม ก็ถึงจะ คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ แต่ เราก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่าเราได้ลงทุนไปแล้วนะครับ ก็ต้องกู้กันยกใหญ่แล้วครับผม ก็วันนี้ก็ล้างนะครับ จะถึงก้นบ่อแล้วครับล้างไปได้ จะ148 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะล้างให้เศษหินเศษดินขึ้นนะครับ ก็เผื่อจะได้กู้ก้านขึ้นได้นะครับผม ก็รอลุ้นต่อไปครับ ก็ เดี๋ยวคงไม่มีเวลาทำคลิปมากมาย เพราะว่าผมต้องทำการกู้ก้านด้วยนะครับ เพราะว่าก็อยู่ในช่วงเวลาวิกฤตแหละครับผม วิกฤตสุดๆของช่างเจาะคือ อุปกรณ์หัวเจาะติด นี่แหละครับ คือไม่มีอะไรที่วิกฤตเกินกว่านี้อีกแล้วนะครับ ก็ ถ้าขึ้นได้ไม่ได้ไง เดี๋ยวก็คงจะลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม